หลังจากพระสวามีสิ้นชีวิต ต่งหลิงจิ้วก็ได้รับการเลื่อนฐานะจากฮองเฮาเป็นไทเฮาที่ยังสาวและงดงาม ทั้งยังต้องช่วยงานโอรสของตนซึ่งเพิ่งขึ้นครองบัลลังก์เรียกได้ว่าพระนางคือผู้มีอำนาจสูงสุดอย่างแท้จริง ดังนั้นคนในวังหลวงจึงเกรงกลัวไทเฮามากกว่าฮ่องเต้พระองค์ใหม่ ใครจะคาดคิดว่าหมอหลวงหนุ่มที่ติดตามอาจารย์ของเขาเข้ามา กลับอาจหาญจับตัวแมวทรงเลี้ยงแสนซนซึ่งได้รับความโปรดปรานจนมีตำแหน่งเป็นองค์รัชทายาทแมว ในขณะที่ทุกคนต่างคิดว่าเจิ้งอี้เหิงจะถูกลงโทษและทำให้สำนักหมอหลวงเดือดร้อนไปด้วย เขากลับได้รับรางวัลรวมทั้งมีคำสั่งให้มาดูแลพระวรกายไทเฮา นับจากวันนั้นชื่อของหมอหลวงเจิ้งก็เป็นที่รู้จักไปทั่ววังหลวง เกรงว่าเส้นทางชีวิตของเขาอาจเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จนตั้งรับไม่ทัน ติดตามได้ในไทเฮาอ่านต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ